Confirm เลย
ใช่ค่ะไม่เจ็บเลย
อ่ะ
ชิวๆแล้วก็เห็นผลเลย
<laughs> ถูก ก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไรบ้างเอ่ยเดี๋ยวเราเรามารีวิวกันดีกว่าเป็นไงบ้าง
ต่อเพราะว่าใต้ตาหนูแบบลึกมากแล้วเวลาถ่ายรูปมันจะแบบ เหมือนดำอะเหมือนดำลงไปอะค่ะ
เออใช่
ใช่
อ่ะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวหมอมาเรามาดูผลลัพธ์หลังทำทันทีกันเลยดีกว่านะคะหนึ่งข้างนะโอเคนะข้างนี้จะเป็นข้างที่ทำแล้วนะคะสังเกตว่าใบหน้านะหน้าแก้มดูยกขึ้นนะคะและสำคัญเลยนะบริเวณใต้ตาก็ดูตื้นขึ้นด้วยนะคะอย่างเป็นธรรมชาตินะคนไข้ลองยิ้มดูก็ได้นะเห็นไหมคนไข้ยิ้มให้สุดเลยยิ้มอ่านะเห็นไหมข้างนี้นะคะจะเป็นแอ่งลึก
ค่ะ ใช่ค่ะ
และลึกเลยแล้วคนไข้ลองเอียงศีรษะให้หมอดูนิดนึงเอียงฝั่งนี้ก็ได้อ่าเห็นไหมฝั่งนี้จะเป็นแอ่งลึกเนาะทำให้บริเวณตรงนี้ดูเด่นแล้วก็ตรงนี้ก็จะดูลึกดูดำดูคล้ำนะคะตั้งแต่หัวตามาจนถึงบริเวณหางตาเลยอ่ะทีนี้คนไข้ลองเอียงฝั่งนี้ให้หมอดูนิดนึงเห็นไหมคะฝั่งนี้เนี่ยดูเรียบเนียนขึ้นทันทีนะคะแล้วแล้วที่สำคัญเลยคนไข้ลองหันหน้าตรงมองมองมองที่กล้องนะคะยิ้มอีกครั้งหนึ่งเนาะเห็นไหมดูเป็นธรรมชาติด้วยทำให้พวกแบบถุงใต้ตาอะไรเงี้ยก็ดูดีขึ้นนะคะ
ใช่